เจ๊กอง แกตามฉันขึ้นมาเหรอ
เอ้าก็ตะกี้คุณสุยังไม่บอกเลยค่ะว่าลืมอะไรกองเลยตามจะมาช่วยหาค่ะ
แล้วทำไมไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง
ก็เห็นคุณสุย่อง กองก็เลยย่องตามอ่ะแล้วสรุปคุณสุลืมอะไรคะ
ลืมของจะขึ้นมาหยิบเดี๋ยวจะไปทำงานต่อละ กองแกก็ลงไปได้แล้ว
ค่ะค่ะ คุณสุ ลืมอะไรคะ
กอง
ไปเดี๋ยวนี้ค่ะ คุณสุ ประตูเนี่ยค่ะให้ปิดไหมคะ ไม่ควรถามปิดเลย
กอง
ค่ะ เนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้อะคะ
ไม่ใช่ฝีมือแกเหรอ
โอ้ยจะใช่ยังไงล่ะคะคุณสุ กองจะรื้อแล้วต้องมาเก็บใหม่ทำไมอะ
ถ้าไม่ใช่ฝีมือแก แล้วมันจะเป็นฝีมือของใคร
นั่นน่ะสิคะ แต่ว่าคุณยายก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าคุณยายอ่ะ ก็ออกไปเล่นไพ่กับเพื่อนแต่เช้า อีกอย่างคุณยายจะขึ้นมาทำไมอะคะ ยิ่งบ่นว่าเขาไม่ค่อยดี ดูสิเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า คุณยายนึกอยากจะเล่นตุ๊กตาขึ้นมาคะ
บ้า
คุณสุ งั้น ก็ คงจะมีอยู่อย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ
อะไร ผีเผลอมีที่ไหนกันถ้าแกกลัวแกก็ออกไปเลย
ค่ะ
เมื่อเช้าฉันวางแกไว้บนเตียงนี่ แล้ว ก็ไม่ร้อนแล้วนี่ หรือว่าฉันจะคิดไปเอง
BUGABOO อินเตอร์